เป็นข่าวล่าสุดนะครับเมื่อนักลงทุนรายใหญ่ครับที่เคยลงทุนใน Apple แล้วก็ Google มาก่อนนะครับกำลังสนใจที่จะลงทุนในสตาร์ทอัพหน้าใหม่รายหนึ่งครับซึ่งนั่นก็คือวงการสุขภาพนะครับวงการการแพทย์นั่นเอง บริษัทนี้นะครับมีชื่อว่า 23andMe ครับและมูลค่าการระดมทุนครั้งนี้สูงถึง 85 ล้านดอลลาร์สหรัฐสตาร์ทอัพรายนี้มีดีอะไรทำไมบริษัทใหญ่ๆชั้นนำระดับโลกเนี่ยถึงจับตามองอยู่นะครับทั้งหมดนี้วันนี้จะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมนพ พงศธรวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการ BIZCUIT บนช่อง workpointTODAY ครับรายการที่เราจะเอาเนื้อหาสาระความรู้เรื่องธุรกิจที่มาจากทั่วทุกมุมโลกเนี่ยมาย่อยให้ฟังในภาษาที่เข้าใจง่ายๆนะฮะทุกคนที่กำลังฟังอยู่ทางบ้านเนี่ยก็จะได้เอาไปปรับประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันนะครับหรือว่าธุรกิจของตัวเองได้ เรื่องราวที่จะเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของสตาร์ทอัพรายหนึ่งครับที่สหรัฐอเมริกามีชื่อว่า 23andMe ซึ่งสตาร์ทอัพรายนี้ครับเป็นสตาร์ทอัพที่บอกว่าตัวเองเนี่ยทำเรื่องพันธุกรรมครับหรือว่าเทคโนโลยีทางชีววิทยา นั่นก็คือ Personal Geometric and Biotechnology ครับ บริษัทนี้นะครับตั้งอยู่ในซันนิวาลนะครับรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ซึ่งในช่วงไม่กี่ปีมานี้ผู้คนจะคุ้นเคยกับบริษัทนี้นะครับในฐานะคนที่ผลิตอุปกรณ์นะครับที่เอาไว้ตรวจ DNA ส่งตรงไปถึงบ้าน สามารถตรวจ DNA แล้วก็รู้ผลด้วยตัวเองได้ บริษัทนี้ก่อตั้งเมื่อประมาณ 14 ปีที่แล้ว โดยลินดา เอวี พอล เคสเวนาและแอนนี่ วอชสกี้ครับ ซึ่งการที่ตัวเลขของบริษัทนะครับที่มีชื่อว่า 23 นำหน้าเนี่ยหรือว่า 23andMe เนี่ยก็มาจากว่าโครโมโซมในร่างกายของเรานะครับมีอยู่ทั้งหมด 23 คู่ ไอเดียของบริษัทนี้นะครับมาจากการแพทย์ในปัจจุบันครับปัญหาใหญ่ในวงการแพทย์นะครับแล้วก็พยาบาลในปัจจุบัน นั่นก็คือเวลาที่เราอยากจะไปตรวจสุขภาพครับอยากจะไปตรวจร่างกายว่าเราเนี่ยปกติดีไหมเราก็จะต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลครับพอไปตรวจที่โรงพยาบาลเนี่ยเราก็จะรู้ว่าร่างกายเราเนี่ยมีปัญหาอะไรไหมหรือว่าควรที่จะปรับปรุงการใช้ชีวิตการกินการออกกำลังกายยังไงบ้างใช่ไหมครับแต่ถ้าเรามาดูข้อมูลเชิงลึกนะครับไปดูสถิติโดยละเอียดเนี่ยเราจะพบนะครับว่าไม่ใช่ทุกคนครับไม่ใช่ประชากรทุกคนไม่ใช่แค่สหรัฐอเมริกานะฮะในไทยเองก็ตามเนี่ยไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ไปตรวจสุขภาพประจำปี หรือว่าไปตรวจร่างกายครับว่าตัวเองเนี่ยมีความผิดปกติทางร่างกายยังไงบ้าง ซึ่งปัญหาหลักๆนะครับมันก็คือค่าใช้จ่ายในการตรวจครับเพราะว่าจะตรวจทีหนึ่งเนี่ยก็ต้องเดินทางไปที่โรงพยาบาลใช่ไหมครับคุณหมอพยาบาลนะครับก็จะต้องมีขั้นตอนต่างๆครับในการตรวจร่างกายตรวจสุขภาพของเราครับมีการเก็บชิ้นเนื้อเก็บตัวอย่างเลือดนะครับต่างๆนานาเสร็จแล้วก็ส่งไปที่แลบครับแลบก็จะทำการประมวลผลนะครับแล้วก็ส่ง report กลับมา เพื่อให้คุณหมอเนี่ยและก็พยาบาลนะฮะเอามาอ่านให้เราฟังครับว่าเราเนี่ยมีตัวเลขเป็นอย่างนี้มันหมายความว่าอะไร เราควรที่จะระวังอะไร และเราควรที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิตประจำวันของเรายังไงบ้าง เพื่อให้สุขภาพเราดีขึ้น เราก็จะเห็นนะครับว่าขั้นตอน process ทั้งหมดนี้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือพยาบาลแล้วก็คุณหมอเนี่ยก็จะต้องทำงานหนักในการตรวจคนไข้1คนครับกว่าที่ผลจะออกมาได้ ซึ่งมันก็สะท้อนไปเป็นค่าใช้จ่ายนะครับทางการแพทย์ที่สูงขึ้น รวมถึงค่าเดินทางมาที่โรงพยาบาลเนี่ยก็ไม่ได้ถูกนะครับทำให้สตาร์ทอัพรายนี้ครับ 23andMe นะครับตัดสินใจที่จะทำอุปกรณ์ตัวหนึ่งขึ้นมาครับเพื่อให้อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยส่งตรงไปถึงบ้านนะครับลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ยก็สามารถที่จะตรวจด้วยตัวเองได้ที่บ้านครับเป็น test kit เล็กๆนะครับที่เป็น test kit ของ 23andMe เนี่ยเอาไปตรวจครับพอตรวจเสร็จนะครับมันจะได้ตัวเลขค่าต่างๆมาเราไม่เข้าใจไม่เป็นไรครับเขาก็มีแอปพลิเคชันนะครับให้เราเนี่ยกรอกตัวเลขต่างๆครับลงไปในแอปพลิเคชันนี้ เสร็จแล้วมันก็จะเอาไปประมวลผลครับกับการวิจัยต่างๆนะครับของวงการการแพทย์ที่มีสั่งสมมาหลายสิบหลายร้อยปีเนี่ยเอามาวิเคราะห์ประมวลผลครับแล้วก็ออกสรุปมาให้เราทางโทรศัพท์ครับซึ่งสิ่งนี้นะครับมันจะทำให้วงการการแพทย์เนี่ยเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับเพราะว่าในอนาคตนะฮะเราไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจอย่างเดียวแล้ว เราอาจจะไปโรงพยาบาลเพื่อแค่รักษาอย่างเดียว แต่ว่าการตรวจสุขภาพประจำปี การตรวจดูว่าเรามีอะไรผิดปกติไหมแค่สั่งชุดนี้มาที่บ้านครับค่าใช้จ่ายถูกกว่าเดินทางไปโรงพยาบาล ไม่ต้องลำบากคุณหมอพยาบาลนะครับเจ้าหน้าที่ต่างๆ ห้องแลบต่างๆ ให้พวกนั้นเนี่ยเขาได้เอาเวลาไปโฟกัสกับการรักษาคนไข้ ซึ่งพอเขามีเวลารักษาคนไข้มากขึ้น คนไข้ที่เป็นคนป่วยฉุกเฉินเนี่ยก็มีโอกาสรอดชีวิตมากขึ้น แทนที่ว่าเขาจะต้องใช้เวลาส่วนใหญ่เนี่ยในการมาตรวจสุขภาพในการมาวิเคราะห์ผลตรงนี้ วงการการแพทย์ก็จะเปลี่ยนตรงนี้ไปด้วยเช่นกันครับและอย่างที่บอกนะครับว่าบริษัทนี้ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี 2006 ครับ หลังจากก่อตั้งมาแค่ปีเดียวครับ ปี 2007 นักลงทุนคนหนึ่งครับ ซึ่งนั่นก็คือ Google เองนี่แหละ ลงทุนในบริษัทนี้ไปนะครับ เพราะเห็นว่านี่คืออุตสาหกรรมนะครับและธุรกิจเนี่ยที่จะไปรุ่งในอนาคต โดย Google เนี่ยลงทุนกับบริษัทนี้นะครับเป็นจำนวนเงินถึง 3.9 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเหตุผลหลักๆที่บริษัทใหญ่ๆ อย่างแม้กระทั่ง Google นะครับหรือว่า Amazon เอง ที่ตอนนี้เราจะเห็นว่า Amazon ก็พยายามมาทำอะไรที่เกี่ยวกับวงการสุขภาพมากขึ้น Apple ก็ใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้น มีการออก Product Line ใหม่ๆนะครับ เช่น Apple Watch นะครับ หรือว่าต่างๆ นานาเนี่ยที่ดูแลสุขภาพเรามากขึ้น เหตุผลหนึ่งนะครับที่บริษัทใหญ่ๆ เหล่านี้สนใจเรื่องเทรนด์สุขภาพ เพราะว่ามันเป็น megatrend อีกอันหนึ่งครับ คือนึกอารมณ์ว่าประมาณช่วง 10 ปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะสนใจนะครับใส่ใจกับอุปกรณ์ gadget ต่างๆ อะไรที่มันใช้แล้วมันว้าว อะไรที่มันใช้แล้วมันน่าสนุกน่าสนใจ แล้วมันดีมันเท่เนี่ยเราก็จะอยากจ่ายเงินตรงนั้นใช่ไหมครับ แต่ว่าเทรนด์ตอนนี้มันเปลี่ยนไปครับ megatrend ที่มาในอนาคตอันหนึ่งก็คือเรื่องของสุขภาพ เพราะคนต่างๆเนี่ยที่เราซื้อของต่างๆ เราเริ่มรู้แล้วครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่มันสำคัญกว่านั้นก็คือสุขภาพของเรา เพราะว่าถ้าสามารถใช้ชีวิตนะครับในเวลาที่อยู่ในโลกปัจจุบันเนี่ยให้อยู่นานขึ้นไปได้ เช่น จากอายุขัย 70 ปีจะกลายเป็น 80 ปี 90 ปีได้ อุปกรณ์อะไรบ้างล่ะที่จะมาดูแลร่างกายดูแลสุขภาพเราให้ไปถึงจุดนั้นได้ อุปกรณ์พวกนี้แหละครับมันก็จะกลายเป็นเทรนด์ที่ดีมากนะครับเป็นอุปกรณ์ที่จะทำเงินให้กับบริษัทเหล่านี้ได้ในอนาคตครับสิ่งที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือ 23andMe ครับที่ก่อตั้งขึ้นมาในปี 2006 นั้นครับในปี 2017 ครับแบรนด์นี้นะครับมีการโปรโมทแบรนด์ตัวเองนะครับผ่านภาพยนตร์ชั้นนำนะฮะที่หลายคนเนี่ยอาจจะเคยดูเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันนะครับที่มีชื่อว่า Despicable Me ครับที่มีตัวมินเนี่ยนนะครับแล้วก็มีตัวกรูเนี่ยครับเอาไป tie-in นะครับว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ในโลกอนาคต นั่นคือ 23andMe ครับซึ่งตรงนั้นเองก็ทำให้คนทั่วอเมริกาและคนทั่วโลกเนี่ยรู้จักบริษัทเขามากขึ้นด้วย และปี 2018 เขายังทำอีกก้าวหนึ่งนะครับที่เป็นก้าวที่สำคัญของวงการ medical วงการยาวงการ healthcare เลย นั่นก็คือการจับมือไปเป็นพันธมิตรกับบริษัท GlaxoSmithKline ครับซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตยาชั้นนำของโลกครับบริษัทนี้นะครับเขามีหน้าที่วิจัยยานะฮะแล้วก็ออกยารุ่นใหม่มาเพื่อที่จะรักษาโรคต่างๆได้ดียิ่งขึ้น โดย 23andMe เนี่ยใช้ฐานข้อมูลลูกค้าเขานะครับกว่า 5 ล้านคน ในการเอาข้อมูลต่างๆเรื่องสุขภาพครับว่าตอนนี้คนเนี่ยสุขภาพกำลังเป็นยังไงครับเอาไปออกแบบยาตัวใหม่ที่จะตอบโจทย์คนในอนาคตมากขึ้น จนบริษัทยาแห่งนั้นขอลงทุนในบริษัท 23andMe ด้วยมูลค่ากว่า 300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จึงไม่แปลกเลยนะครับที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยถ้าเราจะสรุปได้ว่า 23andMe เป็นบริษัทสตาร์ทอัพสาย Healthcare นะครับสายสุขภาพที่ออกมานะครับแล้วก็เติบโตเร็วที่สุดในโลกตัวหนึ่ง และคุณเชื่อไหมครับว่าในปีที่แล้วเนี่ยบริษัท 23andMe ครับสามารถทำรายได้ได้สูงถึง 475 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 15,000 ล้านบาทเลยทีเดียว และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ 23andMe นะครับหวังว่าทุกคนเนี่ยจะพอเห็นภาพนะครับว่าเทรนด์โลกธุรกิจในอนาคตมันกำลังจะไปทางไหน และเราสามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้อะไรได้บ้างสำหรับตอนนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆคุณด้วย เพื่อนๆคุณที่อาจจะกำลังอยากทำธุรกิจ เขาจะได้มีไอเดียแล้วก็แรงบันดาลใจดีๆแบบนี้เอาไปปรับประยุกต์ใช้กันครับและอย่าลืมนะครับฝากกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งช่อง workpoint today กันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังในรายการ BIZCUIT แบบนี้ทุกสัปดาห์ครับและเหมือนเดิมนะครับใครอยากให้ผมเล่าเรื่องไหนให้ฟังอยากให้มาแชร์เรื่องอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังและสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ